ทีนี้มาดูมุมวิศวกรรม การก่อสร้างบ้างครับ แน่นอนขนาดมันต่างกันลิบลับเลย พีระมิดฟาโรห์กับราชินี
ใช่ค่ะ ความต่างเรื่องขนาดปริมาณวัสดุนี่ชัดเจนที่สุด พีระมิดใหญ่อย่างของคูฟูเนี่ย ใช้หินเป็นล้านล้านๆก้อน น้ำหนักรวมหลายล้านตัน เป็นเมกะโปรเจกต์ระดับชาติเลย
ใช่ครับ เทียบกับพีระมิดราชินีที่แบบใช้หินน้อยกว่าเยอะ ขนาดเล็กกว่าชัดเจน การก่อสร้างก็คงใช้ทรัพยากรแรงงานน้อยกว่ากันมากๆ แต่ถึงจะเล็กรูปแบบสถาปัตยกรรมโดยรวมก็ยังเป็นพีระมิดอยู่ใช่ไหมครับ
โดยพื้นฐานก็ใช่ค่ะ ยังคงรูปทรงสามเหลี่ยม มีทางเข้า มีห้องข้างใน แม้จะเรียบง่ายกว่า แล้วก็เล็กกว่ามาก ซึ่งก็มีคำอธิบายหลายแบบค่ะ
อย่างที่ว่าเป็นการสร้างเวอร์ชันย่อ หรือจักรวาลจำลองขนาดเล็ก ให้เข้ากับสถานะราชินี ตามลำดับชั้นที่เราคุยกันตอนต้น
ค่ะ นั่นก็เป็นคำอธิบายหนึ่งที่สอดคล้องกับเรื่องสัญลักษณ์ลำดับชั้น แต่ก็มีมุมมองอื่นอีก
ต่างกันยังไงครับ
มุมมองหนึ่งที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาหน่อย